น้ำหมักชีวภาพนี้คือปุ๋ยดีจากธรรมชาติ
เศษผักที่เกลื่อนกลาดยังสามารถนำกลับมาใช้ ผสมด้วยกากน้ำตาล นมเปรี้ยวหวานค่อยตวงใส่
คลุกเคล้าผสมไปหมักทิ้งไว้ได้ใช้งาน
สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเรากลุ่มเจนแซดรักโลก วันนี้ขอเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง
เศษน้อยร้อยคุณค่า
Little Waste Big Worth จะเป็นยังไงไปดูกัน
สำหรับที่มาและความสำคัญ ทุกคนคะ เคยมองไหมว่าในโรงเรียนหรือที่บ้านของเรา มีเศษผักผลไม้ที่เหลือจากการทำอาหารเยอะมากเลยใช่ไหมคะ พอเราทิ้งเศษอาหารพวกนี้ก็จะรวมกับขยะอื่นๆ มันจะทำให้เหม็น สกปรก เป็นที่อยู่ของเชื้อโรคทำให้การจัดการขยะยากไปหมด แถมอีกเรื่องที่แย่ก็คือ เรายังต้องเสียเงินซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้อีก มันทำให้เราเปลืองเงินและไม่ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ โรงเรียนของเราเห็นว่าเศษผักผลไม้เหล่านี้ไม่ใช่แค่ขยะ แต่มันคือของดีมีค่าที่ซ่อนอยู่ แรงบันดาลใจของเราก็คือ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่สอนให้เราใช้ของทุกอย่างให้คุ้มค่าที่สุด และพึ่งพาตัวเอง เราเลยตั้งใจว่าจะไม่ทิ้งมัน แต่เราจะเอาความรู้มาแปลงร่าง เศษอาหารพวกนี้ให้กลายเป็นของใช้ที่มีประโยชน์ที่ดีต่อโลกและดีต่อกระเป๋าสตางค์ของเราค่ะ และนี่คือภารกิจของเรา เราจะเปลี่ยนเศษเล็ก ๆ ให้กลายเป็นคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อกำจัดขยะอินทรีย์ในโรงอาหารและครัวเรือนอย่างมีประสิทธิภาพ 2. เพื่อผลิตน้ำหมักชีวภาพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สามารถใช้ทดแทนสารเคมีได้ 3. เพื่อปลูกฝังความมีจิตสำนึกและความรับผิดชอบต่อส่วนรวมให้แก่ผู้เรียนและชุมชน ปัญหาคือเศษผักผลไม้ที่เหลือจากโรงอาหารและครัวเรือน ถูกทิ้งโดยไม่แยกประเภท การกระทำนี้ส่งผลให้ขยะเน่าเสีย กลายเป็นแหล่งกำเนิดกลิ่นและเชื้อโรคทำให้การจัดการขยะโดยรวมมีความยากลำบาก ส่งผลกระทบต่อสุขอนามัย และคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนโดยตรง นอกจากผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมแล้ว ปัญหานี้ยังสร้างภาระทางเศรษฐกิจและสุขภาพ เนื่องจากครัวเรือนยังต้องมีการใช้จ่ายและพึ่งพิงปุ๋ยเคมีที่มีสารเคมี ซึ่งเป็นการเพิ่มต้นทุนและความเสี่ยงต่อสุขภาพในระยะยาว สาเหตุปัจจัยภายใน นักเรียนไม่เห็นความสำคัญของเศษผักผลไม้ในการกำจัดที่จะต้องลงมือปฏิบัติหรือแปรรูปด้วยตนเอง มีทัศนคติเน้นความสะดวกซื้อหาผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป เช่น ปุ๋ยเคมีมาใช้ในการเกษตร ปัจจัยภายนอก ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยเคมีที่มีสารเคมีวางจำหน่ายอย่างแพร่หลาย เข้าถึงง่าย และในบางกรณีมีต้นทุนต่ำ ทำให้โรงเรียนและชุมชนยังคงใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้
สำหรับกิจกรรมการทำน้ำหมักชีวภาพ เราแบ่งเป็น 7 ขั้นตอน 1. นักเรียนลงมือคัดแยกขยะ เศษผักผลไม้ที่ยังไม่เน่าบูด 2. เตรียมส่วนผสม ลงมือทำตามสูตร 3. นำทุกอย่างผสมให้เข้ากัน ปิดฝา คนทุกๆ 7 วัน จนครบ 1-3 เดือน 4. สังเกตความเปลี่ยนแปลงของน้ำหมักอย่างสม่ำเสมอ เปิดฝาเพื่อระบายแก๊สทุกๆ 7 วัน 5. เมื่อครบกำหนดเวลาจะทำการแยกน้ำหมักชีวภาพออกจากกาก บรรจุลงขวดพร้อมติดฉลาก 6. นำน้ำหมักที่ผลิตได้ไปทดลองใช้ในแปลงเกษตรของโรงเรียน 7. ผู้เรียนที่ผ่านกระบวนการปฏิบัติ จะทำหน้าที่เป็นวิทยากร ถ่ายทอดวิธีการทำน้ำหมักชีวภาพที่ถูกต้องให้กับเพื่อนนักเรียน หรือประชาชนที่สนใจค่ะ หลักธรรมที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาคืออริยสัจสี่ทุกข์หมายถึงปัญหาคือเศษผักผลไม้ถูกทิ้ง ส่งกลิ่นเน่าเหม็น เป็นแหล่งแพร่ระบาดของเชื้อโรค สมุทัยหมายถึงสาเหตุของปัญหา คือเวลาประกอบอาหารเรามักทิ้งเศษผักผลไม้รวมกับขยะประเภทอื่น ไม่มีการกำจัดที่ถูกต้อง นิโรธหมายถึง ภาวะไม่มีทุกข์ คือเศษผักผลไม้ถูกกำจัดอย่างถูกต้อง มีน้ำหมักชีวภาพไว้ใช้แทนการใช้สารเคมี มรรคหมายถึงแนวทางการแก้ปัญหา คือ การนำเศษผักผลไม้ที่เหลือใช้กลับมาใช้ประโยชน์ด้วยการทำน้ำหมักชีวภาพ พระราชดำริ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวคิดที่มุ่งเน้นความมั่นคงและความยั่งยืน โดยนำหลักการ 3 ส่วนมาใช้ในโครงงาน 1. ความพอประมาณ การรู้จักใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ไม่สร้างขยะทิ้งขว้างเศษผักผลไม้ 2. ความมีเหตุผล การนำเศษอาหารมาแปรรูป เป็นน้ำหมักชีวภาพ เพื่อลดการพึ่งพาสารเคมี เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ และก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด 3. การมีภูมิคุ้มกันที่ดี การสร้างน้ำหมักชีวภาพ ทดแทนสารเคมี ทำให้โรงเรียนและครัวเรือน ลดความเสี่ยงจากผลกระทบด้านสุขภาพ และลดรายจ่ายของตนเองค่ะ จากการดำเนินกิจกรรมการทำน้ำหมักชีวภาพในช่วง 4 เดือน มิถุนายนถึงกันยายน พบว่าปริมาณการผลิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จาก 30 ลิตร ในเดือนมิถุนายน เป็น 100 ลิตร ในเดือนกันยายน และสามารถผลิตน้ำหมักชีวภาพได้รวม 250 ลิตร ปริมาณการผลิตมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าประสิทธิภาพของระบบการจัดการขยะอินทรีย์ มีการนำไปใช้ประโยชน์แล้วถึง 238 ลิตร แสดงว่าผลิตภัณฑ์มีคุณภาพ และเป็นที่ต้องการใช้จริงในช่วง 2 เดือนสุดท้าย ปริมาณการผลิตและการนำไปใช้เท่ากันพอดี คือ 80 ลิตร และ 100 ลิตร แสดงถึงประสิทธิภาพของกิจกรรม ที่สามารถผลิตได้ทันตามความต้องการในการทดแทนสารเคมี ลดรายจ่ายให้กับโรงเรียนและชุมชน